นะคะจะเห็นได้ว่า ในการปลูกข้าวเนี่ยจะมีพิธีนะคะพิธีจรดนางขวัญแรกนาขวัญนะคะซึ่งเป็นพิธี ที่คัดเลือกข้าวเปลือก นะคะคัดเลือกเอาเมล็ดพันธุ์ข้าวเปลือกดีๆที่เราเก็บไว้นะคะ เพื่อที่จะเอามาปลูกแล้วก็ทั้งนั้นที่เราเก็บไว้ดีนะเรายังมีศรัทธาในเมล็ดพันธุ์เหล่านี้นะคะ นั้นเราก็คิดวางแผนแล้วก็บรรจง ที่จะเพาะ เมล็ดพันธุ์เหล่านี้ให้งอกเพราะฉะนั้นระยะที่หนึ่งเนี่ยเราก็จะได้ข้าวเปลือก นะคะที่เป็นพันธุ์ที่ดีและเรามีศรัทธา นะคะระยะที่สองนี่คือเขาระเบิดในออกมาเป็นข้าวงอกออกมาเป็นข้าวงอก
อืม
จากข้าวงอกเนี่ยเราก็เอาข้าวงอกเข้ามาบ่มเพาะแล้วก็แข็งแรงระดับหนึ่งเพียงพอที่จะสามารถลงดินได้แล้วเราก็เอาเขาลงแปลง ที่เราไปอะไรนะ ลงแขกกันอะไปลงแปลงทุกคนก็มาช่วยกันนำพาเหมือนโรงเรียนเลยคุณครูก็มาช่วยกันนำพานะคะเปิดเทอมเนี่ยลงแขกนะคะจับ
ค่ะ
ต้นกล้าทั้งหลายเนี่ยเข้าอยู่ในแปลงนาต่างๆนะคะเพราะฉะนั้นอันเนี้ยก็เป็นระยะที่3ก็คือเป็นต้นกล้า
ค่ะ
ระยะที่4ก็คือดินฟ้าอากาศวันนี้เราก็เลือก เราฉลาดอยู่แล้วเราก็ปลูกต้นหน้าฝนเดือนพฤษภาคมเนาะดินฟ้าอากาศก็พอดี
ค่ะ
ต้นกล้าหาญเนี่ยก็เจริญขึ้นภายใต้การดูแลของชาวนากัลยาณมิตร นะคะเพราะฉะนั้นก็เป็นระยะที่4ระยะที่4ก็คือระยะที่กลายเป็นต้นข้าวที่แข็งแรงละ พร้อมที่จะทำหน้าที่นะคะขยายออกลูกออกพันธุ์ทั้งหลายก็มาเป็นระยะที่5ออกดอก ระยะที่6จากดอกก็ออกรวงเริ่มค้อมออกรวงแรกๆก็เดๆอย่างเงี้ย นะคะรวงทองออกมาใหม่ๆก็อย่างเงี้ย แต่พออยู่ไปนานๆเรียนรู้ไปเยอะๆนะคะก็ค้อมลง
ค่ะ
เพราะว่าเริ่มมีภูมิปัญญามีความเข้าใจความจริงความดีความงามสะสมความจริงความดีความงามเอาไว้เยอะ พวกสะสมอวิชชาเนี่ยจะเป็นต้นข้าวแบบนี้ค่ะถึงแม้จะมีรวงก็รีบๆอยู่อย่างเงี้ย แต่คนที่สะสมความจริงความดีความงามภูมิปัญญาเนี่ยเหมือนเมล็ดข้าวที่สมบูรณ์ ก็จะค้อมนะคะก็มาอยู่ใน ระยะที่6คือออกรวง พอเป็นระยะที่7ก็คือรวงทองคือข้าวสุก
ค่ะ
หอมเป็นรวงทองทุ่งรวงทองเนี่ยพร้อมที่จะขยายพันธุ์นะนี่เมื่อกี้เห็นไหม ฉันใดก็ฉันนั้นเนี่ยทำให้ครูมองเส้นพัฒนาการของวิชาชีพครู
ค่ะ
จากการที่เราได้เข้ามาเป็นนิสิตครู นะคะครูข้าวเปลือก นะคะแล้วก็มาเป็นคุณครูข้าวงอก แล้วก็มาเป็นคุณครูต้นกล้าออกฝึกสอน แล้วก็มาเป็นคุณครูต้นข้าวตัวจริงในโรงเรียน แล้วก็มาเป็นคุณครูออกดอกเริ่มชำนาญการ
อืม
ตอนที่เป็นคุณครูต้นข้าวเนี่ยก็คือคุณครูผู้ช่วย นะคะคุณครูอาจารย์หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะเสร็จแล้วก็ต่อมาก็มาเป็นคุณครูชำนาญการตอนคุณครูชำนาญการเนี่ยคือคุณครูออกดอกแล้วนะ
อืมอืมอืม
แล้วพอดอกแก่กล้าเนี่ยก็กลายเป็นคุณครูชำนาญการพิเศษละ นะคะแล้วก็ พอออกดอกเสร็จก็ต้องออกรวงพอรวงเขียวออกมาเนี่ย ช่วงนี้คือคุณครูเริ่มเป็นคุณครูเชี่ยวชาญแล้ว นะคะและพอคุณครูรวงทองก็เป็นคุณครูเชี่ยวชาญพิเศษเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะข้าวเนี่ยกับชีวิตเรากับการทำงานเนี่ยโอ้โหสอดคล้องกันเลย
อืม
เช่นเดียวกันกับลูกศิษย์ที่มีบุญวาสนามาเป็นลูกศิษย์เรานะ
อืม
ป้าแหววก็ใช้แนวคิดแบบนี้ค่ะ ในการที่จะเรียนรู้ที่จะเกื้อกูลกับลูกศิษย์เราเพื่อให้เขาเนี่ยเห็นคุณค่าความสำคัญดีงามที่มีอยู่ในตัวเอง สิ่งดีงามที่มีความจริงความดีความงามที่มีอยู่ในโลกนี้ และวิธีการที่ตัวเราและโลกนี้ นะคะจะอยู่ด้วยกันอย่างเกื้อกูล ให้คุณให้ประโยชน์แก่กันและกัน
ค่ะ
จนกระทั่งถึงวันที่เราจากโลกนี้ไปอ่ะหลับตาลงเนี่ยเราจะได้ปลื้มเราจะได้ไปที่ชอบที่ชอบสุคติของเราเพราะว่าหลับตาลงเราเห็นแต่สิ่งดีงามช่วยชีวิตที่เราทำความดีที่เราให้ทานแบ่งปันความดีที่เราละลดเลิกไม่ไปเบียดเบียนข่มเหงคนอื่น
อืม อืม
ความดีที่เราสามารถที่จะให้โดยที่เขาไม่รู้ตัวปิดทองหลังพระ
อืม
นะคะความดีที่เราแบบทำดีแล้วเรารู้สึกดีกับตัวเราเองความดีที่เราสามารถให้อภัยในสิ่งที่คนอื่นน่ะนะคะเขาก็จะต้องแบบสู้กันจอมยุทธกระดาษกระบี่ แตกกันไปข้างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าเราสามารถที่จะให้โอกาสให้การรับฟังให้การเรียนรู้ให้การชวนคิดให้การเชียร์ทำนะคะแบบนี้ลูกศิษย์ของเราเนี่ยก็จะสามารถที่จะกลายเป็นรวงทองที่จะเจริญงอกงามต่อไปได้ทุกคนนะคะ
ค่ะ กดติดตามรายการย้อนหลังได้ที่ EDUCA ช่องทาง YouTube กด Subscribe และสั่นกระดิ่ง Facebook กด Follow เราและกด Like ด้วยนะคะ ร่วมสนุกส่งคำถามมาทางรายการได้ที่ EDUCA Line เพิ่มเพื่อน @educathai หรือสแกนที่ QR Code นี้ได้เลยนะคะ จันทร์ปลุกโปรย ปลุกโปรยความดีงามในตัวครูก่อนเข้าเรียน ทุกเช้าวันจันทร์ทาง EDUCA Live